อือฮึ
หรือ บางทีอาจจะให้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยอยู่ในบทบาทนายกรัฐมนตรีแต่คุณทักษิณก็จะเฉิดฉายไปอีกแนวหนึ่งแบบแบบที่ตัวเอง
อือฮึ
ที่ตัวเองกระทำตอนสมัยที่ คุณเศรษฐาเป็นนายกอ่ะ
คุณเศรษฐา ครับ
นะฮะ
อ่าอ่าครับ
แล้วผมคิดว่าเขาเนี่ยจะหนักกว่าเดิมจะหลงระเริงกับภาวะการเมืองเผลอๆคิดว่าตัวเองเป็นนายกซะเองอ่ะ
อืม ครับ อ่า
ตรงนี้แหละมันจะยุ่ง
อือฮึ
มันจะยุ่งก็เพราะว่าหนึ่ง พรรคร่วมรัฐบาลก็จะไม่เกรงใจเพราะก็รู้ว่าเขาก็มีจุดสลบของคุณทักษิณอยู่
ครับ อ่า
อืม
แล้วก็ในส่วนของประชาชนก็จะเบื่อหน่าย
อือฮึ ครับ
เพราะว่าภาวะทางการเมืองของคุณทักษิณเนี่ยมันไม่ใช่แบบที่หลายคนพยายามจะบอกว่าคุณทักษิณอยู่เศรษฐกิจมันดีขึ้น
ครับ
อืม
มันเป็นการหมุนเงินของรัฐผ่านมือประชาชนแล้วก็เข้าไปส่ง นะครับให้กับเจ้าสัวหรือนายทุนของพรรค
อือฮึ ครับ
ครับครับ
เงินมันไม่ได้อยู่ที่หมู่บ้าน
อือฮึ
อืม
มันอยู่แต่หนี้สินของหมู่บ้าน
อ่า
เงินไม่ได้อยู่กับนายทุนน้อยหรือทุนท้องถิ่น
ครับ
ครับ
มันอยู่กับทุนใหญ่ซึ่งเชื่อม
อืม
อืม
ต่อกับทุนท้องถิ่นนั่นก็คือทุนเจ้าสัวต่างๆในประเทศไทย
อือฮึ
ครับ
นี้มีไม่กี่ตระกูลล่ะ
ครับ
คือมันมันสร้างความมั่งคั่งด้วยการ จ่ายเงินไง
อือฮึ
แต่มันไม่ได้มีเก็บออมมันมันไม่ได้มีทุนคงคงกระเป๋าคงคลังของชาวบ้านอันเนี้ยจะหนัก
ครับ
แล้วนักวิชาการก็ก็จะก็จะไม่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 เอาด้วยอ่ะ
ครับ
อ่าฮะ
อันนี้แหละมันจะถึงจุดที่ที่อันตรายสำหรับสังคมไทย
ครับอืม
สังคมไทยเพราะว่าตอนนี้เราต้องบอกนะว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยพรรคเพื่อไทยไม่ได้ทำอะไรรัฐบาลของเศรษฐาไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันในการที่จะยกคุณภาพชีวิตและก็เรื่องของปากท้องพี่น้องประชาชนเลยนะ
อืม
อ่าครับ
ใช่
ไม่ได้ทำอะไรตรงนั้นเลยนะ
ใช่ ครับ อ่าฮะ
สารวนอยู่แต่เรื่องของสถานภาพตัวเอง
ครับ
นะครับ คุณ
ครับ
เออ
เศรษฐาไปต่างประเทศเนี่ย เพื่อไปดึงดูดนักลงทุนเนี่ยมันก็มีคำถามว่าเอ๊ะมันเพื่อรัฐบาลหรือมันเพื่อเศรษฐมันเพื่อกลุ่มธุรกิจส่วนตัว เครือข่ายธุรกิจส่วนตัวของของพวกพ้องและตัวเองหรือเปล่า
อืม ครับ
ครับ
ซึ่งเราเองก็เคยตั้งคำถามเรื่องนี้ว่าเอ๊ะตกลงไปเนี่ยเพื่ออะไร
อืม ด้วยงบหลวง
คือตอนไปเจรจาเนี่ยมันพูดได้ไงว่าประสบความสำเร็จเพราะเขามานั่งคุยด้วยไง
ครับ
อืมครับ
อ่าแต่มันต้องดูว่าเขามาลงทุนเท่าไหร่ไง
อืม อืม
อ่าเนี่ยแหละ
ครับ
ก็เนี่ยในในรอบแรกประมาณนี้ก่อนนะคุณศักดิ์ใจฮะคุณธนใจครับ
ครับ
ครับ
ผมผมเสริมคุณสุปันอีกนิดหนึ่งก็คือเท่าที่ทำกันบ้านมาเนี่ยในช่วงสามร้อยห้าสิบกว่าวันของคุณเศรษฐาบนตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเนี่ยคุณเศรษฐาเดินทาง
ครับ
on tour ต่างประเทศสิบห้าครั้ง ใช้เวลาตระเวนอยู่ตามประเทศต่างๆเนี่ยห้าสิบสี่วัน
อืม
นะฮะ
ครับ
ด้วยงบประมาณเนี่ยหลายร้อยล้านนะครับบางคนก็อาจจะไปคำนวณเป็นหลักพันล้านก็สุดแท้แต่แต่ว่าผลลัพธ์ที่กลับคืนสู่ประเทศเนี่ย ยังไม่เห็นอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเหมือนกัน นะครับ
อืม